หรอ
จะได้ปีแล้วตัด
อืม
ตอนแรกเขาเรียกว่าตายแล้วเนี่ย
แล้วตาไปสี่ไปนี้ รอเจ้าวาดเลยครับ
หมด
แม่บอก
ตอนนี้
เขาก็เดินไป
เข้าไปในหมู่บ้านตามไหนตามไหน
หน้า
คนเนี้ย
ตั้งแต่ผมเกิดมาตอนนี้อายุประมาณสัก70แล้วยังไม่เคยเจอเลย
จะเจอแล้วครับแปลกไหมครับ
ก็แปลกอะ
แปลกอะจ้ะเพราะว่าอายุป่านนี้แล้วก็ไม่เคยเห็นเลย
ไอ้เขาเลี้ยง100 วัน เขาป่าด้วยค่ะมา